Oh, let me bleed as I bleed for you, cry for you. Oh, let me bleed. Let me bleed. Let me.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับช่องผมอีกเช่นเคยเนาะก็วันนี้ก็จะมาเล่น Zata แล้วก็สอนเทคนิคการบิน 3 4 5 ของ Zata ใน patch ปัจจุบันเนาะว่าตัวมันเนี่ยปรับมาใหม่มันมีอะไรปรับแล้วมันน่าเล่นน่าสนใจหรือควรจะเล่นยังไงแนวทางแบบไหนเนาะซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าผมหายไปประมาณ 2-3 วันในการทำคลิปคือผมมี ที่ผมเรียนอยู่อ่ะผมมีอบรมแล้วก็กิจกรรมเนาะมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะหนักมากๆกลับมาก็เหนื่อยแล้วนะไม่มีเวลาทำคลิปนะผมก็จะมาทำแล้วก็เอามาลงให้ทุกคนดูวันนี้แบบเต็มที่เลยนะเพราะว่าผมห่างหายไป 2-3 วันแล้วแหละโอเคก็จะมาทำให้ดูนะว่าเทคนิคต่างๆของ Zata การบินทุกอย่างเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไปดูในโหมดทดลองฮีโร่กันเลยครับผมไปเลยโอเคครับก็ตัดภาพมาที่โหมดทดลองฮีโร่กันครับผมจะมาพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยสำหรับการบิน Zata เนาะคือ Zata เรามี ulti เราก็สามารถบินได้โดยไม่ต้องใช้ skill เนาะคือการเนี่ยกด ulti แล้วก็เดินชนศัตรูให้ครบ3ครั้งหรือ3 stack เนาะเราก็สามารถบิน3ได้แล้วแต่มันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ damage น้อยนะครับมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ผมก็เลยแค่จะมาบอกเฉยๆแต่ก็ไม่แนะนำให้ทำแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะแล้วก็ไม่มีประโยชน์เลยครับ ครับมาดู step การบิน3อย่างง่ายสำหรับมือใหม่แล้วก็คือการใช้ skill 1 skill เดียวแล้วก็เดินหน้า3ครั้งแค่นี้ก็บินได้แล้วนะครับคือใช้ skill 1แค่ skill เดียวนะครับ เนี่ยปล่อยให้โดนศัตรูนะครับแล้วก็เดินหน้าไปข้างหน้าพุ่งไปข้างหน้าเลยครับ3ครั้งเลยนะครับมันก็จะบินได้เลยนะแต่ว่าเราต้องกด1กับ ulti ให้พร้อมกันไวๆนะก็คือ1แล้วก็ ulti ครับแล้วก็ระยะความไกลของ skill 1ก็ไกลมากเลยนะดูนะเห็นปะเห็นปะเนี่ยคือมันไกลค่อนข้างที่จะไกลเนาะการบิน3 stack สำหรับมือใหม่ง่ายๆก็คือแบบนี้เลยนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ damage น้อยนะเพราะว่า damage มันมาจากการบินปล่อยขนนกนะทำให้แบบอาจจะ damage น้อยเนาะสำหรับคนที่เล่น Zata ต้องการ damage เยอะๆนะครับ ต่อมาก็คือ skill 2ก็สามารถบินครั้งเดียวได้นะแต่จะต่างจาก skill 1ตรงที่ว่า skill 2ใช้ skill 2 skill เดียวก็บิน3ได้ก็คือเราก็จะเดินหน้า2ครั้งแล้วถอยหลังครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า skill 2มันจะเป็นพายุกลับมาหาเราไงเราต้องถอยหลังตามพายุนะไม่งั้นเราจะบินว่าวนะครับ ผมจะบินให้ดูอันนี้ประมาณนี้อันนี้คือผมบินพุ่งไปข้างหน้าติดไปโดนฮีโร่มันก็เลยบินได้แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ไกลนะดูนะอยู่ไกล แล้วเราบินข้างหน้าเนี่ยเห็นปะมันไม่สามารถบินขึ้นได้เพราะว่ามันไม่โดนฮีโร่จังหวะที่3เนาะเนี่ยมันก็จะบินว่าวนะครับประมาณนี้คือเราต้องถอยหลังไงแต่ถ้าเป็น skill 1มันสามารถบินพุ่งไปข้างหน้า3 step ได้เลยนะครับเป็นความสามารถของ skill 1เนาะก็จะมาบอกให้สำหรับมือใหม่ที่จะเล่นบิน3ง่ายๆนะครับก็คือใช้ skill เดียวได้เหมือนกันเนาะต่อไปครับเพิ่มความ advance ก็คือการใช้ 1 2 แล้วก็เดินหน้า2ครั้งแล้วก็ถอยหลัง step คล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าเราจะใช้ 1 2นะครับ1 2 เดินหน้า2ครั้งแล้วถอยหลัง เพิ่มความแรงขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ยังเป็นการบิน3อยู่นะ จะใช้ 1 2 หรือ 2 1 ก็ได้แต่ต้องทำ combo ให้ต่อเนื่องกันนะครับ 2 1 1 2 หรือว่าจังหวะที่เรากดอ่ะเราต้อง ulti เลยนะ1 2 เสร็จแล้วก็ ulti พุ่งไปข้างหน้า2ครั้งแล้วถอยหลังนะครับมันจะ burst ได้เร็วมากใช้ในกรณีดักพุ่มหรือว่ายืนระยะประมาณที่เรา combo ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาก็คือการสอน step การบิน 4 โดยใช้ skill 2 skill เดียวนะเดินหน้าถอยหลังตีธรรมดาเดินหน้า 2 ครั้งแค่นี้แหละครับก็บิน 4 ได้เหมือนกันเนาะแค่ใช้ skill 2 skill เดียวก็บิน 4 ได้เนาะแต่ต้องเพิ่มจังหวะในการตีธรรมดาเข้ามาเนาะอยู่นะ skill 1ก็ได้เดินหน้าถอยหลังตีธรรมดาเดินหน้า 2 ครั้งแค่นี้แหละครับก็สามารถบิน 4 ได้แล้วนะครับสำหรับการบิน 4 stack โดยใช้ skill 1หรือ skill 2แค่ skill เดียวนะครับมานะครับก็คือการบิน 4 stack โดยใช้ 2 skill นะครับก็คือ combo 1 2 เดินหน้าถอยหลังตีธรรมดาเดินหน้า 2 ครั้ง นะครับเดินหน้า 2 ครั้งหรือถอยหลังก็ได้ให้โดน skill อ่ะประมาณนั้นดูใหม่นะ skill 1 2 ulti เดินหน้าถอยหลังตีธรรมดาเดินหน้า 2 ครั้งประมาณนี้นะครับก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าเราจะใช้ 1 2 พร้อมกันแล้วก็ ulti บินปกติ แต่ว่า ตอนเมื่อกี้คือเราใช้ 1 หรือ 2 อย่างเดียวนะครับแต่รอบนี้เราใช้ 1 กับ 2 เพิ่มขึ้นมาพร้อมกันเพื่อที่จะทำให้เรา damage แรงขึ้นนะครับประมาณนี้คร่าวๆการบิน 4 ประมาณนี้เลย มาดู step การบิน 4 ระยะที่ไกลนะครับมาดูว่าไกลขนาดไหนคือตีธรรมดาแล้วก็ค่อยใช้ skill ไปข้างหน้าแล้วก็พุ่งไปหา skill นะย้ำนะครับให้ ใช้ skill ไปก่อนแล้วพุ่งไป 2 ครั้ง เสร็จแล้วก็ ตีธรรมดาแล้วก็ใช้ skill ไปข้างหน้าต่อ แล้วก็พุ่งไปหา skill นะครับเนี่ยตีแล้วก็พุ่งไปหา skill เนี่ยความไกลของ skill 4ที่จะไปล้วงหลังก็ประมาณนี้เผื่อจังหวะ carry ฝั่งตรงข้ามเหลือเลือดน้อยมากๆเราก็จะใช้ step นี้ในการพุ่ง skill ให้โดนแท้งหรือว่า stack ให้โดนแท้งแล้วก็ ลอยตัวไปหา carry ด้านหลังเห็นปะเนี่ยความไกลของมันบวก flicker ก็ได้นะใช้ skill combo กับ flicker ก็ได้ก็จะไกลขึ้นมาอีกนะครับสำหรับการบิน4 stack นะครับประมาณนี้เลยโอเคครับมาดูการบิน 4 แบบเต็ม combo แบบทุกใช้ทุก skill ให้หมดเลยนะก็คือใช้ 2 ก่อนนะ 2 ulti พุ่งไปข้างหน้าถอยหลังตีธรรมดา 1 2 แล้วก็พุ่งไปข้างหน้า 2 ครั้งก็บิน 4 ได้นะครับคืออันนี้คือการเต็มแบบ full combo เลยนะคือใช้ทุก skill ให้ครบเลยนะ ก็เริ่มจากการใช้ skill 2 ก่อนเพราะว่า skill 2 มี2 stack เอ้ย2 2 2 ครั้งใช่ไหมก็ skill 2เดินหน้าถอยหลังตีธรรมดา 1 2 พุ่งไปข้างหน้า 2 ครั้งเนี่ยก็บิน 4 แบบเต็ม combo คือทุก skill ใช้หมดเลย ก็จ่าย damage แบบเต็มเต็ม combo เลยแบบ4 stack นะอันเนี้ย ครับมาดู step การบิน 5 ง่ายๆกันครับก็คือทำคล้ายๆ step 4เลยนะแต่ว่าเราจะพุ่งแล้วตีนะก็คือ 2 เดินหน้าถอยหลังตีธรรมดา 1 2 เดินหน้าตี เดินหน้าตี แล้วก็เดินหน้าใส่ประมาณนี้นะครับ คือการเล่น Zata คือควรโฟกัส skill เป็นหลักนะอย่างที่บอกก็คือ 1 2 เดินหน้า 1 2 เดินหน้าตี เดินหน้าตี แล้วก็เดินหน้าเนี่ยประมาณเนี้ยคือมันจะต่างจาก 4 ตรงที่ว่า 4 เราจะตีปุ๊บแล้วก็พุ่งไปข้างหน้า 2 ครั้งเลย แต่ถ้าเป็น 5 ก็คือตีแล้วค่อยเดินหน้าตีแล้วค่อยเดินหน้าเพื่อสะสม stack ให้ครบ 5 นะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูระยะความไกลของการบิน5 Zata กันครับก็คือเหมือนเดิมที่ผมบอก skill แล้วตีนะ skill พุ่งตี skill พุ่งตี แล้วก็ skill พุ่งตีไปข้างหน้าเนี่ยประมาณนี้นะครับ เราสามารถ flicker เพิ่มระยะได้อีกเนี่ยเห็นปะมันไกลนะ ตั้งแต่ป้อมฝั่งเราไปถึงป้อม 2 ฝั่งเขาเลยนะดูนะดูนะนี่คือหน้าป้อมฝั่งเรานะ พุ่งไปตี skill พุ่งไปตี skill พุ่งไปตี แล้วก็พุ่งไปนะครับเนี่ยคือค่อยๆทำไปนะครับแล้วก็ flicker เพิ่มได้นะเวลาเราบินอยู่เราก็ flicker จังหวะนั้นได้นะก็เนี่ยเห็นปะจากหน้าป้อมเราถึงป้อม 2เขาเลยนะระยะความไกลของการบิน5เนาะการจ่าย damage ก็จะเยอะนะ อันนี้คือผมให้ดูระยะเฉยๆนะแต่ว่าถ้าจะจ่าย damage ผมก็ควรที่จะใช้ skill ใส่ศัตรูแบบว่าระยะ ใกล้ๆนะอันนี้คือให้ดูกับความไกล damage อาจจะไม่แรงเพราะว่าเราไม่ได้ combo ให้ skill มันทับกันไงมันเลยไม่แรงเท่านะแต่ว่าความไกลก็ประมาณนี้ก็คือ เป็นยังไงบ้างครับการสอน step การบินต่างๆถ้าไม่เข้าใจผมก็จะ สอนผมมีที่จริงผมทำคลิปสอนละเอียดมากนะ Zata ผมเอาลิงก์แล้วกันเนี่ยคือลิงก์นี้นะครับการบินแบบศูนย์ stack ก็เอ้ยศูนย์ cooldown ก็มีนะสอนแบบละเอียดมากในคลิปนี้นะก็ลองไปหาทำไปหาดูนะครับลองไปดูนะคลิปนี้อาจจะสอนละเอียดแบบว่าพื้นฐานสำหรับมือใหม่เนาะโอเคถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับไปเจอกันในเกมเลยครับไปโอเคครับก็ตัดภาพมาในเกมกันเลยครับก็ Zata เป็นตัวละครที่หลุดยากมากแต่ว่าตอนนี้มันหลุดเพราะว่าผมไต่ rank 5กับเพื่อนเนาะแล้วผมก็แบนตัวอื่นๆแบบตัวโง่ๆทิ้งไปนะครับก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามปล่อย Zata ผมมานะฝั่งตรงข้ามก็แหก meta ด้วยนะครับเอามีหน้ามา jungle นะครับซึ่งเขาจะมาแก้ทางผม ผมคิดว่าเขาน่าจะปล่อย Zata เพราะว่าจะแก้ทางผมโดยการเอามีหน้ามาป่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะแต่ว่า ก็ต้องรอดูว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะโอเคอย่างแรกการเล่น Zata ก็คือตีธรรมดาก่อนนะให้ stack มันขึ้นนะครับ stack ก็คือ stack ขนนกของเราอะที่สามารถตีทะลุหลังได้ก็คือเราสามารถ ตี stack ไว้ก่อนตีธรรมดาไว้ก่อนครับแล้ว stack ขึ้นแล้วก็ตี creep ทะลุมันจะได้โดนหลายๆตัวแล้วก็ skill มันจะได้เคลียร์ creep ไวนะอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับการเล่น Zata เนาะตอนนี้ Zata หลุดครั้งแรกใน rank นะซึ่งก่อนหน้านี้ผมพยายามเล่น5แล้วหาจังหวะแบนให้ได้ Zata ให้หลุดให้ได้แต่มันก็ฝั่งตรงข้ามก็แบนนะครับแต่รอบนี้ฝั่งตรงข้ามแบบว่าปล่อยนะเพราะว่าเขาได้ทอนไปด้วยนะครับแล้วเขาคิดว่าเขาจะเอามีหน้ามาแก้ทางผมนะครับเพราะว่าเอามีหน้ามาป่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาคิดยังไงแต่ว่าก็ต้องรอดูเนี่ยผมตีธรรมดานะแล้วก็ตีปุ๊บก็เห็นปะ creep ก็จะโดน2ตัวนะหรือว่า3ถ้าเราตีดีๆก็จะโดน3คือ skill การตีธรรมดามันจะทะลุได้นะถ้า stack มันครบนะครับ โอเคเราก็จะเดินเวทป่านะครับซูเปอร์แมนตอนนี้เป็นซูเปอร์แมน roam นะครับ โอเคแล้วก็ skill ไปก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดมิน่าเกี่ยวไม่เป็นไร flicker ออกมาก่อนครับคือเดี๋ยวเราโดนเอนโซเกาะอีกนะครับ คือเมื่อกี้เราห้าวไปหน่อยนะครับถือว่าเสีย flicker ฟรีช่วงต้นเกมก็ไม่เป็นไรเนาะ เอนโซโอ้โห หนีก่อนหนีก่อนไม่ไหวเอนโซฝั่งตรงข้ามเอนโซ roam นะคือเขาฉีกนะคือเขาไม่เอาเอนโซป่าเนาะเขาเอามีหน้าไปป่าแล้วเอนโซมา roam นะแทนที่เขาจะเอาเอนโซไปป่าไงเขาแหก meta เหมือนกันนะโอเคผมก็เคลียร์ creep ไว้นะเห็นปะค่อนข้างที่จะไวเนาะ Zata ผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่เก่ง patch ปัจจุบันอ่ะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะช้าตรงที่ว่ามันโดน nerf ulti ให้วิ่งช้าลงนะเอ้ยไม่ใช่ ulti เวลาเราจะบินอ่ะมันจะช้าลงแต่ปล่อยขนนกแรงขึ้นเนาะก็เอ้ยเดี๋ยวผมเอ้ยหาจังหวะเล่นก่อนยังไงตายปะเนี่ยบินโอ้โหไม่มี stack เรียบร้อยบินว่าวไปดิ ออกมาครับออกมาคือเมื่อกี้ผมจะบินใส่ carry เขาไงอุ้ยตีก่อนโอ้โหสวยตาย double kill กับไบโอได้ปะเนี่ยซุปเฮ้ยถอยมาเพื่อนตายปะวะ น่าจะรอดเอ้ยรอดปะรอดปะรอดปะ โอ้โหรอดว่ะซูเปอร์แมนรอดโอเคก็คือพูดกันต่อคือ Zata มันโดนปรับสมดุลมาทำให้ ulti มันบินได้ จังหวะพุ่งอ่ะมันช้าลงนะแต่ว่าการปล่อยขนนกมันก็จะแรงขึ้นนะครับก็สมดุลดีนะก็ไม่ได้แย่นะผมก็เล่นมามันก็ไม่รู้ไม่ก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เนาะก็ดีขึ้นเลยด้วยซ้ำนะโอเค ตัว Zata มันเก่งในการล้วงหลังมากๆนะมันเป็น mage ที่มีแต่ damage เลยนะความสามารถมันคือมีเอ้ยผมบินมาดิมาดิเฮ้ยเอา bug บินเอาเมื่อกี้ผม bug คืออะไรอะ <laughs> Zata ไมเคิลแจ็คสันหรือว่า moonwalk อุ้ยโดนยก โอเคเพื่อนถ่ายมาสวย ตอนนี้เราค่อนข้างเล่นยากนะเอโซโลมก็ห้าวเหมือนกันนะ ก็คือ Zata มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะล้วง แนวหลังได้ดีนะ damage ค่อนข้างที่จะสุดนะมันก็เลยเป็นตัวที่โดนแบนค่อนข้างบ่อยประมาณ 90% เลยนะที่จะแบน Zata กันนะถ้าเขาไม่เลือกที่จะเอาตัวอื่นก่อนเขาคงแบน Zata นะคิดอะไรไม่ออกก็แบน Zata สังเกตเลยครับใน rank อ่ะเขาจะแบนตลอดเลยนะถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีตัวแก้ทางเขาคงไม่กล้าปล่อยหรอกครับแต่อันนี้เขาคิดว่าเขาเอามาจ้างมาแก้ผมเอ้ยไม่ใช่เขาเอามีน่ามาป่าเพื่อแก้ Zata ไงเขาอ่ะก็เลยเอามีน่ามาก็เลยปล่อย Zata ให้ผมนะ กด rank 5ก็มีโอกาสได้เล่นอยู่นะถ้าเราแบนตัวโง่ๆอ่ะแล้วปล่อยให้ Zata หลุดหรือทอนหลุดเขาก็จะหยิบทอนไปเราก็จะได้ Zata นะประมาณนั้น โอเคเราก็เดินเติมเลนล่างนะครับตัวเราเป็น assassin mage เราหาจังหวะเล่นได้เนาะ โอเคเราพยายาม กดดันฝั่งศัตรูโดยการแบบว่ายืนแหลมๆเฮ้ยบินแล้วหาตัวก่อนโอเคไม่เจอผมบินถอยนะโอเคตายหนึ่ง flicker ออกมาครับยังไงต่อมีหน้าโอ้โหมีหน้าเกี่ยว เรียบร้อยตายแน่นอนตายปะเนี่ยเอ้ยรอดแล้วเนี่ยรอดโอ้โหเรียบร้อยมีหน้าเกี่ยวโอเคคือผมจังหวะเมื่อกี้ผมหิวไปหน่อยนะครับผมบินเข้าไปจะไปล้วงเอนโซไงแต่ว่าไม่ใช่ล้วงเอนโซผมจะไปล้วง carry แต่ว่าเอนโซมันอยู่ตรงนั้นเลยผมก็เลยตัดสินใจบินใส่เอนโซนะครับก็เลยแบบว่าได้ assist มาแต่ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะผมก็ตายไปนะครับโอเคมาเริ่มกันใหม่ได้นะครับผิดพลาดกันได้คือตอนนี้ผมค่อนข้างจะเล่นยากนะฝั่งตรงข้ามเอามาแก้ทางผมไงผมก็เลยแบบว่า จะเล่นยากหน่อยเพราะเขายอมปล่อยให้ผมเล่นเพื่อที่จะแก้ทางผมไงผมก็เลยจะต้องระวังเลยรอบเนี้ยผมจะไม่ประมาทนะครับ โอเคก็เอนโซเอาผมบินใส่เนี่ยเอาเอนโซไปนู่นเก็บ stack พุ่งไปเรียบร้อยตายสวย จังหวะเมื่อกี้คือเราข้ามเรามี stack ไงเราก็บินต่อได้นะโอเคคือเทคนิคการบินต่างๆผมสอนไว้ช่วงต้นคลิปแล้วนะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับซึ่งเวลาเล่นจริงๆอาจจะต้องใช้ตามสถานการณ์นะแต่ว่า step การเล่นของผมก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกก็คือมันมีไม่มากหรอก step การเล่น Zata ก็พยายาม skill ให้โดนนั่นแหละบินอย่าว่าวนะ คือผมลืมบอกไปนะสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะการเล่น Zata อย่าเพิ่งโฟกัสฮีโร่ศัตรูนะครับการเล่น Zata ที่ดีคือการบินให้ขึ้นนะเพื่อที่จะ1เลยเพื่อนไม่ด่า2จ่าย damage ได้แน่ๆแล้ว3เป็นอมตะนะ เราควรโฟกัสที่ skill เท่านั้นเนาะบินใส่ skill นะ ถ้าศัตรูอยู่เยอะแล้วเรา skill ไม่ถึงเราพยายาม ulti พุ่งหา skill อย่างเดียวนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ตกเครื่องนะ แต่ถ้าเราไปโฟกัสที่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมากเกินไปถ้าเราบินไม่ถึงเขาหรือว่าบินไม่โดนเครื่องก็จะตกนะก็แนะนำให้บินใส่ skill โอเคผมรอจังหวะเฮ้ย carry เฮ้ยมันมีอยู่ในนั้น3ตัวนะบินเข้าไป1 2 skill พุ่งออกขวามาบินเรียบร้อยตาย1โอเคโอ้โหอย่างแรงเลยโอเคไม่เป็นไรเราได้1 kill ละได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ย skill ไปโดนปะเนี่ยโอ้โหไม่ถึง เสียดายจัดเลย แต่ไม่เป็นไรนะเราได้มา2ต่อทุย2ตัวนะ2ตัวเฮียอะไรล่ะ <laughs> พูดผิดนะก็คือเราได้มาตัวนึงแล้วก็เพื่อนเราไปฆ่าอีกตัวนึงแล้วก็ได้ assist มานะโอเคเราจะมาเคลียร์เลล่าก่อนนะตอนนี้เรามี ulti อีก10วิเราเล่นไม่ได้เนาะเราก็รอให้เพื่อนเล่นไปก่อนครับ เคลียร์แล้วก็เคลียร์ไปตอนนี้อาจจะตึงๆหน่อยนะเพราะว่าเขาปล่อย Zata หลุดแล้วผมก็ไม่ค่อยได้เล่นผมไม่ได้จับมานานมากนะเป็นเดือนแล้วแหละโอ้โหยังไงข้างในป้อม บินบินโอเคออกมาครับเรียบร้อยตายสวยจัดบิน4ก็ฆ่าได้นะเฮ้ย flicker ก่อนโอ้โหโดนคิวฟอร์เรนมา โอเคเราเก็บเลือดนะเดี๋ยวผมจะไปเติมเลนกลางเพราะว่าผมยังไม่กลับบ้านนะเลนกลาง creep เข้าแล้ว คือจังหวะคุณมาเล่นคือเอาง่ายคือคุณมาดูผมเล่นคลิปเนี้ยผมก็จะอธิบายแค่ความรู้นะซึ่ง step การเล่นของผมก็คืออาจจะ มึนๆหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานมาก Zata มาโดนแบน 90% ถึง100เลยเอา100เลยก็ได้นะถ้าไม่จำเป็นเขาไม่ปล่อยหลุดกันหรอกนะครับถ้าเขาไม่แก้ทางเราอะคือมันไม่ค่อยได้เล่นนะครับคือต้องไปเล่นธรรมดาเท่านั้นเนาะถึงจะได้เล่น Zata เท่าที่เล่นมาน่ะคือ Zata มันแบบโดนแบนตลอดเลยก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยได้จับนะอาจจะมึนๆโอเคบินไปบิน โอเคครับโอเคเราบินใส่นกก่อนใส่ creep ก่อนนะเพราะว่าเฮ้ยโอ้โหตายเนี่ยเพื่อนถ่ายหน่อยเพื่อนสวย บึ้มโอ้โหเรียบร้อยตาย ผมห้าวเองเมื่อกี้ผมไม่น่าไปบินเล่นใส่เอนโซเลยคือเมื่อกี้ในเกมคือผม call ทีมผม call เกมกับซุปไงว่าจะเอาเอนโซนะแต่ว่าผมพลาดเนาะไม่เป็นไรครับก็ยังไม่เสียหายมากนะสกอร์เราก็3-2-7เนาะก็แบบสกอร์ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยนะ mage จะตายเยอะไม่ได้นะแต่ว่าการเงินเรานำนะผมลืมบอกไปนะครับเกมนี้ผมจะออกเป็น item หลักของผมคือ Boomstick เลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวที่บางมากๆนะมีตัวถึกแค่ตัวเดียวคือมีหน้าเนาะ ถ้าเราเล่น Boomstick เราสามารถ skill poke ศัตรูเวลา combo อ่ะมันอาจจะเลือดลดแบบเยอะมากนะครับอาจจะตายก่อนบินด้วยซ้ำเนาะแบบเราจะบิน5 stack ใช่ปะเราอาจจะบินใส่ฝั่งตรงข้าม2 3เสร็จแล้วแบบยังไม่ทันขึ้นเครื่องหรือว่าบิน5เขาก็ตายก่อนนะครับเพราะว่า Boomstick มันแรงมากเนาะ โอเคตี stack ธรรมดาไปก่อนแล้วก็ตีใส่ creep เนี่ยประมาณเนี้ยเคลียร์ creep ไวมากนะ Zata เนี่ยหมดละแล้วก็ไปเดินเลนนะครับ โอเค เดินไปเลนล่างเลย item rune ก็ตามนี้นะผมไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมนะมันก็เป็น item rune มาตรฐานนะแต่ผมเอา Boomstick เพราะว่ามันจะแรงเวลาเรา burst ฝั่งตรงข้ามมีแต่ตัวบางๆไงก็ผมก็มั่นใจว่าผมจะ burst ได้นะโอเคก็ตีไปครับ ฟาร์มต่อไปเอาเงินนะครับเอาเงินโอเค ได้มาแล้วก็กลับมาเติมเลนต่อนะเคลียร์ creep เลนแล้วก็ เติมเลนข้างนะครับผมจะเน้นเติมเลนล่างซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเล่นทอนไงเราล้วงทอนง่ายมากนะครับทอนหยุดเราไม่ได้หรอกครับเพราะว่าทอนแบบไม่มี skill ที่จะขัดขวางเราขนาดนั้นเนาะ คือนอกจากเขาจะมีเอ้ยเดี๋ยวผม1ถอยหลัง skill บินโอ้โหเรียบร้อยตายเห็นป่ะ step การบินง่ายๆนะเวลาดักพุ่มก็ skill ไปก่อนแล้วก็เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ตีแล้วก็พุ่งต่อได้นะประมาณนั้นตามที่ผมสอนต้นคลิปเลยนะ ก็พูดถึงทอนต่อนะทอนเป็นตัวที่ขาตายนะเวลาจะใช้ skill ยิงๆอ่ะผมสามารถฆ่าเขาได้นะคือเขามี skill หนีก็จริงแหละแต่ส่วนมากเขาจะใช้ skill หนีในการจ่าย damage นะเฮ้ย โอ้ไม่ถึงถ้ามี ulti ผมเข้าเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไร เอามาแต่แบบนี้เข้าเลยครับยังไงล่ะB 1 2เอ้ยโดนคอไม่เป็นไรถอยหลังมาก่อนโอ้โหเกือบตายเฮ้ยเอ้ยโอ้โหออกก่อนครับไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ดีนะเราบินทันเมื่อกี้ <laughs> เกือบตายนะมีหน้าคอเราในป้อมแล้วเราแบบโดนขัดไปหนึ่งจังหวะเนาะก็เลยทำให้เราแบบว่าเสียจังหวะไปนะครับ โอเคก็ออกเป็น Staff of Nu เลยนะเพราะว่าผมจะออกเจาะเวทเลยรู้สึกว่า มีหน้ามันจะถึกนะครับผมจะออกเป็นเจาะเวทแบบว่า Staff of Nu เลยนะครับประมาณนั้น แล้วก็ค่อยออกมงกุฎแล้วออกมาออฟฟอสที่หลังเนาะ ก็คือตอนนี้คือถ้าผมเจอใครบางๆผมบินใส่ได้หมดเลยนะแต่ว่าผมเจอมีน่าเราไม่ไหวแล้วว่ะมีน่าเริ่มถึกมากๆแล้วมีน่าป่าด้วยผมบิน1 2 3 flicker ไปครับโอ้โห3 stack ก็ฆ่าได้เห็นป่ะผมเห็นเขาเฮ้ยผมหนีไม่ได้ปะเนี่ย ยังไงดีออกทางไหนดีวะเพื่อนมารับหน่อยเพื่อนโอ้โหผมไม่ไหวแน่เรียบร้อยตายน่าจะตายแล้วแหละตายปะวะเพื่อนมาโอ้โหเพื่อนมาไม่ทันเฮ้ยแต่เอมิลี่ยังไงเอมิลี่เตะ ได้ปะเพื่อน เอมิลี่สวยไบได้ปะเอนโซเกี่ยวไบแล้วยังไงไบไป โดนงับเข้าไปในป้อมยังไงต่อ ตีป้อมไบตีป้อมโอ้โหตาย ดูดิมีหน้าโคตรถึกเลยดูดิไม่มีใครเอามีหน้าลงเลยดูปะเห็นปะดูดิมีหน้ายืนควงยับเลยยับเลยดูดิ ดูมันควงดิควงยับเลยอะ เฮ้ยแต่ซูเปอร์แมนถ่ายดีว่ะเรียบร้อยตายโอเคสวยเอมิลี่ได้ shutdown ไป คือเราเป็น <laughs> เราตายเราก็ให้กำลังใจได้อย่างเดียวนะครับตอนนี้ทำอะไรไม่ได้หรอก ก็คืออย่างที่พูดแหละครับเขาเอามีหน้ามาแก้ผมไงคือเขาน่าจะมั่นใจแหละคือผมก็ตายเพราะมีหน้ามา 2-3 รอบแล้วนะคือตัวอื่นผมเจอกาลีเจอเอนโซเจอทอนผมไม่กลัวเพราะว่าผมบินใส่ได้แล้วมันแรงนะผมค่อนข้างที่จะแรงนะ โอเค ก็ดักพุ่มดีกว่านะครับซาต้าดักพุ่มค่อนข้างที่จะเก่งนะ หาจังหวะเล่นเฮ้ยแดงอยู่นะเนี่ยเอาปะเพื่อนจะเข้าปะเนี่ยผมมาเคลียร์กลางก่อนแล้วกันนะครับเอากาลีแบบนี้1 2 stack เอาเรียบร้อยบิน5ไปเรียบร้อยตาย โอเคเราได้ kill ครับออกมาทางนี้จะรอดปะเนี่ยเพื่อนอยู่ไหนโอเคไม่มีใครมาเอาเรารอดเฉยว่ะกาลีแหลมๆแบบเห็นป่ะผมเจอหน้ากาลีผมก็ใส่กาลียับเลยนะกาลีทำอะไรผมไม่ได้เลยนะครับเพราะเขาหยุดผมไม่ได้นะ โอเค เอาผมเฮ้ยผมรอ ulti 5 วินะเนี่ยเอาได้นะเนี่ย ผมบินใส่ฟอร์เรนผมน่าจะฆ่าได้อยู่เฮ้ยเอามีหน้าพอดีบินใส่มีหน้าก่อนก็ได้1 2ถอยหลังไปครับอุ้ยโอ้โหโดนคออีกแล้วยังไงบินโอ้โหบินได้อยู่ได้ปะเนี่ยโอ้โหได้โอ้โหโดนเกี่ยวตายโอ้ยเฮ้ยเอ้ย ผมได้ไอ้ฟอเรนติโนมาแล้วอะแต่ว่ามีหน้าไม่ตายอีกดูดิมีหน้าเลือดโคตรเยอะเขาเอามาแก้ผมโดยเฉพาะเลยว่ะดูดิเขาก็เล่นดีนะเนี่ยมีหน้าเขาดูดิมีหน้าเขาโคตรแบกเลยดูสกอร์เขาดิ โอ้โห คือเขามั่นใจมีหน้าเอามาแก้ทางผมเวลาผมบินปุ๊บเขาเตรียมคอเตรียมดึงเลยอะ แต่โชคดีที่ผมได้ไอ้ฟอเรนติโนไปนะแลกกันไปก็ถือว่าก็ไม่ได้เสียหายหนักขนาดนั้นเนาะถึงเราจะตายแต่เราได้ค่าก็เท่าทุนไปนะครับไม่ได้คุ้มไม่ได้ขาดทุนเนาะ โอเคก็มารอเกิดอีก สักแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าผมจะอธิบายไปให้สำหรับมือใหม่ที่ฟังผมอยู่นะตอนนี้นะสำหรับคนที่ต้องการสาระนะผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ โอเค ก็การออกจากป้อมก็ใช้ skill ulti เดินออกมาได้เนาะมันก็ cooldown ไว้อยู่นะครับ การที่เราใช้ ulti กับลมนะ ประมาณนั้น ก็คนที่มาดูคลิปนี้คุณอาจจะไม่เห็น step อะไรมากมายนะ เพราะว่าผมโดนแก้ทางไงเขาปล่อยเขามั่นใจผมก็เขาก็ปล่อย Zata ให้ผมแล้วเขาเลยมาแก้ทางผมเนี่ย ผมเล่นยากนะตอนเนี้ย โอเคเราตีครับ เห็นปะการตีลมแล้วก็เอา stack ครั้งที่ 3 ไปตี creep ให้ทะลุไปถึงตัวหลังแล้วก็ skill ก็เคลียร์หมดแล้วนะโอเคเรามาดักตรงนี้นะ ตัว Zata อย่าลืมว่าดักพุ่มเก่งมากนะเอา1 2เหมือนเดิม step เดิมครับ บินใส่ยังไงโอ้โหไม่ตาย เอาหน่อยฝืนเอา flicker ออกมาครับ ตายไปเนี่ยโอ้โห ไม่ตามไม่เป็นไร ฟ้าเอาฟ้าดีกว่า คือเมื่อกี้ผม skill พลาดไปนิดนึงนะ คือผมกะว่า ผมพุ่ง ผมกะว่ากลัว stack ตกไง ผมก็เลยพุ่งใส่ buff ฟ้าก่อนแล้วมาถอยมาตั้งหลัก แล้วกลายเป็นว่ากาลีเขาเดินเร็วอะเขาก็เลยเดินห่างระยะผมไปไกลมากนะครับทำให้ผม combo ไม่ถึงนะครับ ก็เลยแบบฝืนไปหน่อยนะ แต่ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็เสีย flicker อีกนะครับ โอเคก็มาเติมในล่างเอา ulti มาพอดีผมรอนะ ผมจะรอให้ซุปเล่นกับเอนโซก่อนนะ เอามาแบบนี้1 2ไปดิ เอาไปไหน ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ บินเรียบร้อยตาย โอ้โห เห็นป่ะการเล่น Zata มันไม่จำเป็นต้องใช้ step เดิมๆเสมอเนาะ เราสามารถพลิกแพลงได้ตลอดเวลาเนาะ แต่เราค่อนข้างที่จะต้องใช้สมาธิในการเล่นตรงที่ว่าเราต้องโฟกัส skill นะ ถ้าศัตรูเดินโยกซ้ายโยกขวาเราก็พยายาม ถ้าเราไม่แม่นพอเราพยายามอย่าไปพุ่งใส่ศัตรูนะ เพราะว่าบางครั้งเราพุ่งไม่ทันไง เราพุ่งใส่ skill ดีกว่า อย่างน้อยก็บินไม่ตกเครื่องแน่นอน 100% นะ พุ่งใส่ skill ย้ำนะ มันจะบินไม่ตกเครื่องนะครับ อันนี้คือสูตรของผมเลย หลักการแบบนี้ง่ายๆนะ คุณลองบินใส่ skill ดูดิ คุณไม่มีทางตกเครื่องหรอก เพราะว่า Zata มันเก็บ stack จาก skill ได้นะ ไม่ต้องไปบินใส่คนนะ ถ้ากลัวตกเครื่องอะนะครับ แต่ถ้าบินใส่คนก็จะได้ damage ไง แต่ถ้าบินไม่โดนก็ว่าวนะครับ แต่ถ้าบินใส่ skill ก็คือยังไงก็บินขึ้นเครื่องแน่นอนนะ โอเค บินไหมครับ 1 2เอาเฮ้ยโดนเกี่ยว โดนเกี่ยว โดนเกี่ยว โอ้โห เรียบร้อย เห็นปะ ผมเห็นทอนแล้วผมหิวว่าผมจะ skill 1 2ใส่สักที แต่ว่าโดนมีหน้าเกี่ยวคอทีคือตายเลยนะครับ มีหน้าเขาออกถึกนะครับ แต่ว่าตัวเขาแรงอยู่แล้วนะ ด้วยความเป็น True Damage เนาะ แล้วก็เขามั่นใจในการเอามีหน้ามาแก้ทางผมไง มันก็เลยทำให้ผมเสียเปรียบนะ โอเค เดี๋ยวไปดูตัดเวลาไปเลยครับ มันเสียเวลาเนาะ เกิดแล้วนะ ก็คือมาดูเหตุการณ์กันว่าทีมเราทำอะไรได้บ้าง โอเคซูเปอร์แมนเอาซูเปอร์แมนแบบนี้ไปบวกแล้วเนี่ย โอ้โห เรียกไฟแล้ว เอนโซเกี่ยวยังไง เพื่อนผมซูเปอร์แมนโดนซีซีอยู่ครับ โดนมีหน้าเกี่ยวเข้าไปใครวะนั่นน่ะ ตาย โอ้โห ทอนคิวไวโอเลตได้ แต่ฝั่งเราก็ยัง fight กันอยู่ครับ เอมิลี่เข้าไปต่อยหลัง ผมบินครับ บิน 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 ถอยหลังไป flicker โอ้โห ได้ปะเนี่ย ทีเดียว โอ้โห ทีเดียว ไอ้เหี้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าผมว่าจะตายแล้วแหละ โอ้โห อีกแล้ว เกิดมาก็ตายอีกแล้วเรียบร้อย กะว่าจะบินใส่กาลีไง แล้วพอดีโดนเกี่ยว แล้วก็ stack stack มันแบบกลัว stack ตกไงก็เลยแบบว่าถอยมานิดนึงกลายเป็นว่า บินไม่ถึงกาลีอีกครับ damage ขาดนิดเดียวไม่งั้นตายไปแล้วโอเคตัดภาพอีกครับเสียเวลาเกินดูเหมือนตอนนี้เราจะเสียเปรียบขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเริ่มไถป้อมเรามาทีละนิดทีละหน่อยแล้วนะป้อมเริ่มเท่ากันแล้วนะจากเกมนำต้นเกมนะครับโอเคเราก็จะไม่ประมาทแล้วแหละเพราะว่าเขาเอามีหน้ามาแก้ทางเราไงเราก็เลยแบบต้องระวังมีหน้าแล้วครับตัวอื่นเราไม่กลัวไงรอบเนี้ยแต่ว่ามีหน้ามันเอาเรื่องจังวะโอเคเลนบนโดนตุ๋ยไปแล้วเรียบร้อย เอาไงดีวะเนี่ยคือผมจะต้องหาจังหวะเล่นโดยที่ไม่มีมีหน้าขวางกั้นนะไม่งั้นผมจะโดนเกี่ยวก่อนนะผมจะบินไม่ถึงจุดหมายหรือว่าตัวหลังนะผมบินผ่านๆมีหน้าแล้วมันเกี่ยวมันคอผมก็ตายแล้วนะผมต้องข้างที่จะต้องแบบตั้งใจเล่นแล้วแหละไม่ประมาทแล้วแหละ ผมโดนไป 2-3 รอบแล้วเพราะมีหน้า โอเคเรามาดักพุ่มตรงนี้นะโอเค กาลีแบบนี้บิน บินครับ1 2 3ยังครับ5 stack อินเรียบร้อยกาลีตายไปเนี่ยเรียบร้อยตาย2ยังไงยังไงเพื่อนผมรอจะมาเอาตาย3แล้วเนี่ย โอเคครับตาย3ฝั่งตรงข้ามตาย3ว่ะเฮ้ยเพื่อนจบได้เนี่ย โอ้โหจบได้ผมว่าจบได้คือเมื่อกี้ผมดักพุ่มไงแล้วกาลีเขาไม่เห็นนะผมเลยบินใส่เขาก็ตายไปนะครับโอเคเหลือมีหน้าครับ มีหน้ากับตัวเฮียอะไรวะ <laughs> มีหน้ากับฟอเรนป่ะโอเคมีหน้าใช่ไหมเอาโอ้โหโคตรถึกดูดิมันถึกมากนะไม่มีใครตีเข้าเลยอ่ะคือเราต้องค่อยๆตีอ่ะแต่ว่าตัวเราแบบ มันไม่ได้ไงคือตัวมันก็แรงนะมีหน้าโอเคฟอเรนเหรอฟอเรนเหรอวะฟอเรนเหรอฟอเรนเหรอวะบิน5ไปดิโอ้โหเรียบร้อยตายผมไม่ได้ฆ่านะแต่ว่าก็สะใจนะ โอเคน่าจะจบแล้วแหละมีหน้าตัวเดียวอะไรวะเนี่ยอย่าให้กลับนะผมจะไม่ให้มีหน้ากลับนะเพื่อนดันป้อมกลางไปเพื่อนดันกลางไปซุปสวยเพื่อนถ่ายไปถ่ายไป flicker ออกครับเดี๋ยวผมโดนคอตาย โอเคยังไงยังไงผมปล่อยเพื่อนตีป้อมดีกว่าครับเรียบร้อยป้อมน่าจะแตกแล้วแหละ โอเคจบป้อมไปครับโอ้โหสวยจัด จบแบบผมไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่นะคือตอนเนี้ยผมแพ้เลยนะแพ้เพราะว่ามีหน้าเลยนะผมเล่นไม่ได้หมายถึงว่าผมเล่นไม่ได้เพราะมีหน้าตัวเดียวเลยนะผมเจอกาลีเจอฟอร์เรนเจอทอนเจอ เอนโซผมโซโล่ได้นะผมสู้ได้แต่พอเจอมีหน้าคือเรียบร้อยโดนเกี่ยว โอเคคอน18ดาวนะ ก็คือ Zata หลุดใน rank ก็มันจะเบอร์หน่อยโอ้ซูเปอร์แมนได้ MVP ว่ะก็ทำดีนะไถดีอยู่นะครับโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปแนวนี้นะครับก็สอนละเอียดมากๆนะผมตั้งใจทำมากๆนะคลิปเนี้ยผมไม่ได้ทำมาหลายวันแล้วไง ถ้าใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรก็ไปรับชมกันในคลิปหน้าเอานะคลิปนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ